ปริศนากำแพงเมืองเกาลูน นครอนาธิปไตยที่โลกลืม ครั้งหนึ่ง ในใจกลางฮ่องกง เคยมีสถานที่ที่กฎหมายเข้าไม่ถึง และได้ชื่อว่า ดินแดนที่หนาแน่นที่สุดในโลก นั่นคือ กำแพงเมืองเกาลูน มันคือตึกรามบ้านช่องที่ถูกสร้างต่อเติมขึ้นไปอย่างไร้ระเบียบ จนกลายเป็นป้อมปราการคอนกรีตขนาดมหึมา ที่ซึ่งแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงไปถึงพื้นได้ ภายในเขาวงกตที่มืดมิดและชื้นแฉะแห่งนี้ คือที่อยู่อาศัยของผู้คนกว่า ห้าหมื่น ชีวิต ที่อัดแน่นกันอยู่ในพื้นที่เพียง สองจุดหก เฮกตาร์ ที่นี่คือเมืองย่อมๆ ที่มีทุกอย่างในตัวเอง ตั้งแต่โรงงาน ร้านค้า คลินิกเถื่อน ไปจนถึงบ่อนการพนัน โดยที่ไม่มีรัฐบาลใดสามารถเข้ามาควบคุมได้ มันคือสัญลักษณ์ของความอยู่รอด และความอนาธิปไตยที่ดำรงอยู่ท่ามกลางมหานครที่ทันสมัย แม้จะถูกรื้อถอนไปแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่เรื่องราวของมันยังคงเป็นตำนานที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยปริศนา มันคือความเสื่อมโทรมของสังคม หรือเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ที่น่าอัศจรรย์ แล้วคุณล่ะครับ ถ้าเลือกได้ คุณจะยอมใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่ไร้กฎเกณฑ์ แต่เปี่ยมไปด้วยอิสระเช่นนี้หรือไม่?